ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทรมานใจ ขอโทษด้วยจริงๆ ดวงเดือนคู่ชีวิตสรพงศ์ชาตรีเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังสามีเสียชีวิต ดวงเดือนจิไทยสงฆ์คู่ชีวิตสรพงศ์ชาตรีเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังสามีเสียชีวิต พร้อมขอโทษที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพราะยังไม่เข้มแข็งพอ ดวงเดือนจิไทยสงฆ์คู่ชีวิตสรพงศ์ชาตรีเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังสรพงศ์ชาตรีเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งวัย 71 ปี เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 65 ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โดยดวงเดือนจิไทยสงฆ์ได้เผยว่า 30 มีนาคมอาจจะช้าไปมากในการโพสต์ในการกราบขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่อง ทุกแขนงในวงการมาร่วมงาน นำเสนอข่าวการจากไปของพี่เอกตลอดต่อเนื่องและต้องกราบขอโทษด้วยความจริงใจที่เดือนไม่พร้อมไม่สามารถไม่เข้มแข็งพอที่จะให้สัมภาษณ์ในช่วงวันแรก เวลาที่สูญเสียเสียใจ และแสนทรมานใจช่วงนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านศิลปินแห่งชาติทุกท่านที่ให้เกียรติมางาน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการบันเทิงผู้จัดละครทุกช่องผู้กำกับศิลปินนักแสดงของพี่เอกขอบคุณทุกเจ้าภาพทุกคนที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลให้พี่เอก ส่งหรีดแสดงความอาลัยต่อพี่เอกขอกราบขอบคุณค่ะ ขาดตกบกพร่องต้อนรับไม่ทั่วถึงก็กราบขอขมาขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ